สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าคอมเมนต์ขยะคืออะไร เมาส์แรงหน่อยนะ วันนี้ไปเจอข้อความจากใน TikTok นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็สวัสดีหมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับแอดดิวคนเดิมนะครับ สวัสดีหมอลำเสียงวิหกด้วยนะสำหรับ FC หมอลำเสียงวิหกที่เข้ามารับชมหมอลำพาไปเพลินวันนี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเมาส์แรง เมาส์แรงจากใน TikTok ซึ่งใน TikTok เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าคนที่เอาคลิปของหมอลำเสียงวิหกไปลงเนี่ยเขาก็จะลงแบบแชร์กันไปแชร์กันไปก๊อปอันนู้นก๊อปอันนี้ก๊อปอันนั้นมา แล้วก็แชร์ลงไปแชร์ลงไปเพื่อเรียกกระแสนะครับ แล้วก็ให้คนเข้ามาเม้นมันก็จะกระจายออกกันไปได้รวดเร็วแล้วก็ยาวมากๆ ซึ่งมันก็จะมีคนชอบ 85% ที่เหลือก็คือ 15% ก็คือคนที่ลังเลลังเลแล้วก็เกลียดเลยนะทีนี้เราอยากให้ทุกท่านเข้าใจนะครับว่าการเป็นศิลปิน ต่อให้คุณจะดังขนาดไหนก็แล้วแต่มันต้องเจอคนที่เป็นอวตารเข้ามาสิงสู่อยู่ในช่องของคุณ หรือเข้ามาสิงสู่อยู่ในแพลตฟอร์มสาธารณะแน่นอน เพื่อที่จะอะไรครับ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนปั่นป่วน แล้วก็เชื่อในสิ่งที่เขาพูด แต่ใช้ไม่ได้กับแฟนคลับจริง แฟนคลับจริงเขาจะไม่เชื่อครับ อย่างเช่น ย่านุพ่อนกซื้อกินที่เกาหลี ไปคราวนี้อยู่เกาหลีซื้อกินแน่นอนชัวร์นะไปเจอมาข้อความหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องจริงครับ ทีนี้เราเห็นข้อความเหล่านี้ที่มันปรากฏอยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะมาอธิบายแทนเลยนะว่า เขาจะเอาเวลาที่ไหนไปซื้อกินนะพ่อนกเนี่ยเขาทำหน้าไปกับเพื่อนนะครับ เขาไม่ได้ไปกับย่านุคนเดียว แต่ออกสื่อเนี่ยออกย่านุคนเดียว แล้วเวลากินเวลาอะไรเนี่ยบางครั้งก็ยังลำบากเลย ใช้เวลาพักผ่อนดูดน้ำก็ยังดูดลำบาก จะเอาเวลาที่ไหนไปซื้อกินแล้วย่านุถามหน่อยแค่เข้าผับเนี่ยเขามีมาตรฐานนะครับเขามีเกณฑ์อายุนะว่าอายุเท่าไหนเข้าไม่ได้ เท่าไหนถึงเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ๆกันอยู่อะครับแฟนคลับ และเราจะไปเชื่อกับข้อความขยะแบบนี้ทำไม เพราะว่าข้อความขยะแบบนี้คือบางครั้งคือแบบมาแบบสไตล์เมาส์แรงมาเลยแบบ โอ้โหย่านุพ่อนกซื้อกินจากประเทศเกาหลี ไปเกาหลีมาคราวนี้แบบจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่ใช่อ่ะเราก็เลยอยากจะมาพูดให้กระจ่างนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจเลยว่า ถ้าศิลปินโดนแบบนี้นะครับ ศิลปินควรหยุดนิ่งไม่ต้องเป็นแลกแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตนเองต่อไป เพราะว่าสิ่งที่มีค่ามากที่สุดคือแฟนคลับ แล้วก็คนที่คุณรัก แล้วก็คนที่เขารักคุณ เนี่ยแหละคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด พลังใจจากเหล่า FC ที่เขารักคุณจริง ๆ มันมีมากกว่าอวตารไม่กี่ตัว ไอ้พวกอวตารไม่กี่ตัวเนี่ยควรบล็อกตัวเองออกไปจาก โซเชียลมีเดียนะครับ ไม่ควรอยู่ในโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นการสร้างพลังลบให้คนเขาแตกแยกกัน คุณก็น่าจะรู้อยู่ว่า ชาวอีสานนะครับถ้าเกิดได้ปกป้องคนที่เขารักแล้ว ปากแซบแค่ไหน เขาไม่ยอมนะที่จะมาให้คุณไป ลุกรานในพื้นที่ของเขา คนคนหนึ่งกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์กำลังจะเผยแผ่วัฒนธรรมทางภาคอีสานแต่มาเจอคนสกัดดาวรุ่งคุณคิดว่าชาวอีสานจะยอมเหรอ ถูกไหมครับ แอดดิวไม่ใช่คนอีสานแอดดิวเป็น คนชลบุรีแต่แอดดิวชอบเสน่ห์ของหมอลำอีสานชอบกินอาหารอีสานมีเพื่อนเป็นคนอีสานแล้วเพื่อนของแอดดิวก็เป็นหมอด้วยเป็นคนอีสานด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายคนที่เป็นคนอีสานที่เป็นเพื่อนแอดนะแอดสามารถกินลาบก้อยได้กินก้อยดิบได้ กินก้อยขมได้กินอาหารอีสานทานส้มตำได้ทุกอย่างปลาร้าได้หมดนะ และก็ทำสื่อหมอลำเสียงวิหกตรงนี้มามันเป็นการซึมซับไปด้วยซึมซับวัฒนธรรมทางภาคอีสานไอ้ตัวเราเองเราเห็นข้อความย่านุพ่อนกซื้อกินที่เกาหลีเรายังไม่พอใจเลย แล้วคุณคิดว่าคนที่เป็นคนอีสานเขาจะพอใจเหรอที่คุณไป พูดอะไรแบบนี้กับคนที่เขารัก ถูกไหมครับ คนอีสานไม่ใช่แบบนี้ทุกคนนะ นกพงศกรเขาไปทำหน้าเพื่อที่จะ เตรียมตัวมาทำงานเพื่อเปิดฤดูกาลปีที่5พ่อนกนะครับ หรือย่านุเนี่ยเขาก็ไปเป็นเพื่อนพ่อนกแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆดูแล พ่อนกนะครับแบบพี่กับน้องดูแลกันที่เกาหลี แล้วเราก็คิดไปในทางบวกดีที่สุด เราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันแต่เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้กำลังใจเขาและตอนนี้เขากลับมาจากเกาหลีแล้วเขาสร้างผลงานเขามี เสียงวิหกเธียเตอร์นะครับเขามีเวทีเขามี อะไรที่ต้องทำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการหาคนหรือหาคนมาเสริมทัพในองค์กรหาแอดมินหาอะไรต่างๆต่อมีอะไรคืองานเขาเยอะมากๆเหลืออย่างเดียวคือการโชว์ schedule คืองานของเขาที่เขายังไม่มาเปิดเผยให้กับมิตรแฟนเพลง เราก็ไปเมาส์แรงซะแล้วนะ คนเหล่านี้ควรจะอยู่ในที่ของเขาอยู่ในที่ชอบที่ชอบ และไม่ควรไประรานใครนะครับ มันไม่สมเหตุสมผลกับสิ่งที่คุณมาบอกว่าย่านุกับพ่อนุกเนี่ยอยู่ประเทศเกาหลีแล้วซื้อกิน นะ คำว่าซื้อกินเนี่ย ใครๆเขาก็รู้นะถ้าตีความหมายออกไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เราจะไม่ขอพูดอะไรมากแต่วันนี้ก็จะมา บอกวิธีการว่า เราเนี่ย เลี่ยงได้ก็เลี่ยง แต่ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราอย่าไปแลกนะครับ ให้เราทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดเดินหน้าต่อไปเพื่อแฟนคลับ จะบอกว่าแฟนคลับคือสิ่งสำคัญมากๆเพราะแฟนคลับเนี่ย จะเป็นตัวสร้างแรงบันดาลใจให้เรา แล้วแฟนคลับจะเป็นคนที่ทำให้เราเนี่ย มีกำลังใจในการทำงานต่อไป นะ นี่คือแรงสนับสนุน ที่ดีที่สุดนะครับ ฉะนั้น สิ่งที่เรียกว่าอวตาร พวกนี้นะครับ ก็เหมือนพวกแมงวันแมงวี ปัดออกไปนะครับไม่ต้องสนใจ มันมาตอมก็ปัดมันออกไป อย่าไปสนใจอย่าไปให้ค่านะโอเคถ้าใครเห็นด้วยก็พิมพ์1มานะครับเซฟหมอลำเสียงวิหกครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ